แมนยูเซียนฟุตบอลสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของเมสันกรีนวูดที่ได้พูดว่า ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการบอกว่าผมเข้าใจดีในสิ่งที่ทุกคนตัดสินผมจากสิ่งที่พวกเขาเห็นและได้ยินจากโลกโซเชียลมีเดียและผมรู้ว่าผู้คนคิดว่านี่คือสิ่งที่แย่ที่สุด ผมถูกเลี้ยงดูมาเพื่อให้รู้ว่าการใช้ความรุนแรงหรือการข่มเหงในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนั้นเป็นสิ่งที่ผิดผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ผมถูกกล่าวหาและในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมก็พ้นข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้ว อย่างไรก็ตามผมยอมรับอย่างเต็มที่ว่าผมทำผิดพลาดในความสัมพันธ์ของผมและผมก็มีส่วนรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่นำไปสู่การโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ผมกำลังเรียนรู้ที่จะเข้าใจความรับผิดชอบของผมในการเป็นตัวอย่างที่ดีในฐานะนักฟุตบอลอาชีพและ ผมก็มุ่งเน้นไปที่ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นพ่อ ซึ่งการตัดสินใจในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครัวของผมและตัวผมการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนคือให้ผมได้ค้าแข้งต่อไปแต่ไม่ใช่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมขอบคุณสโมสรสำหรับการสนับสนุนของพวกเขาที่มีมาให้ผมตั้งแต่เข้าร่วมอายุเจ็ดขวบผมรู้สึกขอบคุณครอบครัวและคนที่ผมรักอย่างมากสำหรับการสนับสนุนของพวกเขาและตอนนี้ผมจะตอบแทนความไว้วางใจคนรอบข้างที่มีให้ ผมตั้งใจที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดคือเป็นพ่อที่ดีเป็นคนที่ดีขึ้นและใช้ความสามารถในทางบวกทั้งในและนอกสนามซึ่งนี่นะครับก็คือคำให้สัมภาษณ์ของเมสันกรีนวูดที่ได้ให้ไว้กับแฟนๆนะครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนๆของแมนยูกันนะครับคนแรกคอมเมนต์ว่าอยากทราบว่าถ้ากรีนวูดไปที่อื่นแล้วสักพักน่ะแต่ยังเล่นได้คงฟอร์มปกติตลอดจะมีโอกาสที่ใครก็ตามในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงกลับมาได้ไหมครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหวังว่าจะเป็นบทเรียนที่ดียังมีโอกาสได้ค้าแข้งขอให้ทำเต็มที่ด้วยพรสวรรค์ทำได้อยู่แล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สุดยอดเดินหน้าต่อไปเองเก่งอยู่แล้วหาฟอร์มเทพของตัวเองให้เจอแล้วมาเย้ยพวกที่ไม่ให้โอกาสคอยประท้วงเราต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมยังคิดว่าเจ้าตัวน่ะไม่อยากย้ายเพราะนี่คือสโมสรรักและเป็นสโมสรแรกแต่ มันดีสำหรับทุกฝ่ายก็ต้องทำหวังลึกๆกระแสน่ะสังคมหายไปฟอร์มพีคๆช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า จะย้ายกลับมาร่วมงานกันอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมว่าเป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวนะเพราะน้องพูดว่าเป็นการตัดสินใจระหว่างผม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมแค่หมั่นไส้พวกที่ออกมาแบนกรีนวูดน้องคงตัดสินใจเองอย่างที่พี่ว่าแหละ เป็นผลดีของทั้งคู่และถ้าอยู่ต่อน่ะคงโดนพวกนั้นกดดันอาจจะเล่นไม่ออกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใช่ครับโดนกดดันมากๆแน่เพราะว่าอังกฤษน่ะเขาเคร่งในเรื่องของการทำร้ายร่างกายมากๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผมว่าทีมบีบครับ ระดับทีมการตลาดไม่เก็บนักเตะที่เคยมีคดีหรอกครับเพราะสโมสรน่ะไม่ทำท่าทีแสดงถึงการรั้งเลย นับตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดออกไป เดเกอาอีกคนน่ะเหมือนจบกับทีมไม่ค่อยดีเหมือนทีมปูทัศนคติแบบใหม่กลายเป็นทีมที่ไม่ง้อนักเตะเหมือนก่อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะตามเชียร์นายตลอดไปนะ น้องพี่แล้วกลับมายิงแมนยูให้ได้ด้วยนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า กองหน้าที่ครบเครื่องมากคนหนึ่งสู้ต่อไปเพื่อนคอยตามเชียร์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขอให้นายโชคดีเชื่อว่านายน่ะก็มีส่วนดีเพียงแต่คนส่วนมากมองแค่ด้านเดียวที่เป็นข่าวเหรียญน่ะมีสองด้านเสมอเป็นกำลังใจให้ครับถึงแม้ว่าเป็นเด็กลิเวอร์พูลแต่เรามีความเป็นคนเช่นเดียวกันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งน่าเสียดายมากๆขอให้การกลับมาในครั้งนี้มาด้วยความคิดที่ดีที่โตขึ้นมีสติ ควบคุมอารมณ์ให้ดีหวังว่าจะได้ดูนายโชว์ฝีเท้าในสนามอีกครั้งเร็วๆนี้จะคอยตามเชียร์ต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสู้ต่อไป ผมตามเชียร์ตั้งแต่อยู่ชุดเยาวชนและจะเชียร์ต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นส่วนใหญ่เลยนะครับจากประชาชนในโลกออนไลน์ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นของเมสันกรีนวูดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ครับขาดความหนักแน่นแกรี่เนวิลจวกแมนยูตัดสินในเรื่องของเมสันกรีนวูดนานเกิน แกรี่เนวิลนะครับระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เวลาในการตัดสินในเรื่องของเมสันกรีนวูดนานเกินไปต่อให้การแยกทางกับเขาจะถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็ตามแกรี่เนวิลนะครับตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกล่าวว่าปีศาจแดงทำไม่ถูกที่ใช้เวลานานเกินเหตุกว่าที่จะตัดสินใจในเรื่องของอนาคตของเมสันกรีนวูด กรีนวูดนะครับโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง จากการที่โดนแฟนสาวกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายเธอรวมถึงบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์ร่วมกับเขาซึ่งมันทำให้เจ้าตัวนั้นไม่ได้เล่นฟุตบอลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตามไปด้วย ทั้งนี้เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลตัดสินให้กรีนวูดพ้นผิดเพราะพยานปากสำคัญไม่ได้มาให้การรวมถึงมีข้อมูลปริศนาบางอย่างที่ทางศาลไม่ได้เปิดเผยแต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสั่งพักงานของเขาต่อไปพร้อมกับการทำการสอบสวนเป็นการภายใน ที่จริงก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะอ้าแขนรับกรีนวูดกลับสู่ทีมแต่สุดท้ายมันก็มีการประกาศแล้วว่าแข้งชาวอังกฤษจะไม่ได้กลับมาเล่นให้กับทีมอีกต่อไปท่ามกลางกระแสคัดค้านกรีนวูดอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งทางเนวิลนั้นบอกว่า ปีศาจแดงทำถูกแล้วที่ตัดสินใจแยกทางกับกรีนวูดแต่บอกว่ามันใช้เวลานานเกินไป อดีตแบ็คขวาคนดังกล่าวเผยว่าใช่ผมคิดว่าพวกเขาน่ะทำถูกต้องแล้วทั้งสำหรับผมและใครก็ตามที่ได้เห็นหลักฐานที่ถูกเปิดเผยออกมาตอนแรกน่ะมันก็ชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเขาจะไม่ได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกและสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจแบบนั้นอย่างไรก็ตามผมต้องบอกเลยว่า กระบวนการกว่าที่จะมาถึงจุดนี้มันเลวร้ายมากๆผมคิดว่าเมื่อคุณเจอกับสถานการณ์ที่สำคัญแบบนี้และยากลำบากแบบนี้แล้วน่ะ มันก็ต้องมีความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งและมีอำนาจที่น่าเชื่อถือวงเล็บเพื่อตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดและรวดเร็วคนเป็นผู้นำต้องมีคุณสมบัติแบบนั้นและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีสิ่งนั้น เนวิลบอกด้วยว่าที่จริงเรื่องนี้น่ะควรจะให้หน่วยงานอิสระเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ตัวสโมสรประเด็นการทำร้ายร่างกายและแสดงความรุนแรงต่อผู้หญิงน่ะ ผมมองว่ามันจำเป็นที่ต้องตัดสินด้วยความเป็นอิสระแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรจะเป็นคนตัดสินประเด็นใหญ่แบบนี้ มันไม่ได้จะเป็นเพียงผลดีต่อพวกเขาเท่านั้นแต่จะเป็นผลดีต่อวงการด้วย หลายคนพูดว่ามันจะมีผลต่อชื่อเสียงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่มันรวมถึงชื่อเสียงของพรีเมียร์ลีกด้วย ในมุมมองของผมนั้นประเด็นที่สำคัญและยิ่งใหญ่แบบนี้น่ะมันควรจะถูกตัดสินด้วยคณะกรรมการที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อใครเพราะ มันเห็นได้ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทักษะและความสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม มันเป็นเรื่องที่เกินขอบเขตประสบการณ์และความสามารถของพวกเขา